สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วนะครับ James Cook and Taste ลองทำลองกินนะครับ วันนี้ผมมีเมนูง่ายๆที่จะเอามาลองทำนะครับ หมูทอดซอสเปรี้ยวหวานครับผมส่วนผสมอยู่ตรงนี้นะครับ ผมหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนๆตามมาดูเลยครับ นี่นะครับ อันแรกก็จะเป็นเนื้อ ที่ทำจากพืชผมทอดไว้แล้วนะครับ แล้วก็ผักที่ผมเตรียมไว้ก็จะเป็น สับปะรดนะครับพริกสามสีนะครับ หัวหอมใหญ่แล้วก็แปะก๊วยนะครับ ผมใส่วุ้นมะพร้าวเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นหมูที่ผมทอดไปแล้วเหมือนกันนะครับ สีสันน่าทานเลยครับ ทีนี้ผมก็จะมาทำเตรียมน้ำซอสนะครับ ผมจะเตรียมน้ำซอสนะครับ อันดับแรกก็คือผมใช้ซอสมะเขือเทศประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะครับ แล้วก็ น้ำบ๊วยเจียนะครับ ประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะครับ นี่นะครับ แล้วก็น้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาล สองช้อนโต๊ะโดยประมาณนะครับ ส่วนผสมที่บอกไว้เนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ เพราะว่าบางคนก็อาจจะชอบแบบ เปรี้ยวหวานมันเค็มแบบไหนก็ได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ผมจะใส่เกลือลงไปหน่อยสักครึ่งช้อน นี่ครับ คนให้เข้ากันนะครับ เอาละครับ อันนี้เป็นขั้นตอนในการเตรียมหมูที่จะทำหมูเปรี้ยวหวานนะครับ ตอนนี้ผมใช้หมูสันในหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ผมจะจิ้มจิ้มจิ้มส้ม นะครับ เนี่ยเพื่อที่จะให้น้ำซอสที่เรา จะหมักเนี่ย แล้วก็แป้งที่เราจะหมักเนี่ยเข้าไปในเนื้อหมูนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะใส่ไปเลย ครับ นะครับ จิ้มนิดนึง ขั้นตอนนี้ผมก็จะใส่ ซีอิ๊วขาวนะครับ ประมาณสองช้อนโต๊ะ ลงไปมาครับ แล้วก็ ไข่ขาวนะครับ หนึ่งลูก แล้วก็ แป้งข้าวโพด นะครับ แล้วก็คลุก ให้เข้ากันนะครับ นวดไปสัก สี่ห้า นาทีนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะนำไปแช่ตู้เย็น ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ นี่นะครับ หมูที่เราหมักไว้นะครับ ที่เราจะมาทำหมูเปรี้ยวหวานนะครับ อันนี้ผมเอามาวางไว้ในอุณหภูมิห้องหลังจากที่แช่ตู้เย็นไว้ประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ เราก็จะไปคลุกแล้วก็ทอดเลยนะครับ ครับ ตอนนี้หมูทอดเราได้แล้วนะครับ นี่นะครับ เอาขึ้นมา นะครับ ผมก็จะเอาผักลงไปผัดเลยนะครับ สับปะรดหอม หัวใหญ่นะครับ แปะก๊วยแล้วก็พริกสามสีนะครับ มันร้อนช้ากว่านั้นป่ะครับ มันร้อนช้ากว่านั้นป่ะ อืม ตอนนี้ผักเราได้แล้วนะครับ ผมก็จะใส่วุ้นมะพร้าวลงไปเลยนะครับ แล้วเราก็ใส่ซอสลงไปเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตามด้วยหมูเนาะ ใช่ปะ นี่ไงนี่นะครับ แล้วก็เอาหมูใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ เนื้อที่ทำจากพืชนะครับ แล้วเราก็คลุกให้เข้ากันนะครับ ก็เรียบร้อยครับผม นี่นะครับ หมูเปรี้ยวหวานเรานะครับ พร้อมลงจานครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่นะครับ หมูทอดซอสเปรี้ยวหวานครับผม สไตล์เอ่อสไตล์เราเองนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นสไตล์จีนหรือเปล่านะครับ แต่พร้อมเสิร์ฟนะครับ เดี๋ยวผมขอชิมสักหนึ่งชิ้นก่อนนะครับ นี่นะครับ พร้อมผัก เราจะได้รู้รสชาติว่าเป็นประมาณไหน หมูนุ่มกรอบ รสชาติพอดีเลยครับผม นี่นะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเมนูง่ายๆที่เพื่อนๆผมทำได้เพื่อนๆก็ทำได้นะครับลองเอาไปทำดูนะครับแล้วจะได้รู้ว่ารสชาติอร่อยจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ อย่าลืมนะครับติดตามช่อง James Cook and Taste ลองทำลองกินนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าครั้งหน้าผมจะเอาเมนูอะไรมาลองทำนะครับ